ในโลกของตัวเลขไม่มีคำว่าบังเอิญ เพราะทุกความแม่นมันมีที่มาเสมอ วันนี้ผมจะพาคุณมาดูโค้งสุดท้ายที่ใช้สูตรจริง คำนวณจริงจากสถิติจริง 10 ปีเต็ม เราไม่ได้เดา เราวิเคราะห์ หลักละ 2 สูตร ชนกันจนเหลือเลขเด่นที่ตรงกันจริง ๆ พร้อมสรุปให้ครบทั้ง 3 ตัวตรง 2 ตัวบน และ 2 ตัวล่าง นี่คือรหัสสุดท้ายก่อนหวยออกงวดวันที่ 1 พฤศจิกายน 2568 ใครพร้อมพิสูจน์ความแม่นของคณิตศาสตร์ไทบ้าน กดดูต่อให้จบคลิปนี้ แล้วคุณจะเข้าใจว่า สูตรจริงมันเป็นยังไง
สวัสดีครับ FC ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคณิตศาสตร์ไทบ้านนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับทั้งแฟนประจำและแฟนใหม่ ในคลิปนี้ผมจะสรุปโค้งสุดท้ายนะครับผมจะนำสูตรที่สอนนะครับสูตรเด่น7ตัวนะครับ เด่นปักหลักนะครับหลักร้อย2สูตรนำมาชนกันนะครับหลัก10หลัก10บนหลักหน่วยบนหลัก10ล่างหลักหน่วยล่างเช่นกันนะครับเด่น7ตัว2สูตรนะครับนำมาชนกันแล้วก็จับชุดให้นะครับชุด3ตัวตรง แล้วก็2ตัวบน2ตัวล่างแยกกันนะครับท่านใดที่จับชุดเลขเองไม่เป็นก็ มาดูคลิปนี้ได้นะครับ เป็นเลขที่ได้จากการคำนวณที่สอนให้ดูนะครับเป็นเลขที่ได้จากการคำนวณสูตรนะครับที่สอนไปนะครับต้องย้ำให้เข้าใจตรงกันก่อนนะครับ แนวทางนี้ไม่ใช่เลขล็อกนะครับไม่มีสูตรใดแม่น 100% นะครับเพราะหวยคือการสุ่ม สิ่งที่ผมให้คือแนวทางนะครับเพื่อใช้ประกอบการตัดสินใจเท่านั้นถ้าเลขถูกใจก็ลองตามดูครับถ้าไม่ชอบก็เลื่อนผ่านได้เลยขอให้เล่นอย่างมีสตินะครับไม่ทุ่มจนกระทบชีวิตนะครับ แล้วก็สนับสนุนสลากที่ถูกกฎหมายเท่านั้นนะครับ สรุปสั้นๆนะครับเลขนี้เป็นแนวทางจากสูตรนะครับไม่ใช่เลขที่ฟันธง ใช้ประกอบกับเลขที่ชอบนะครับเล่นพอดีไม่เดือดร้อนนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆปังๆรวยๆนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูแนวทางงวดนี้กันเลยนะครับไปครับ เรามาเริ่มที่หลักร้อยนะครับสูตรที่1ที่สอนไปนะครับ นี่มันเด่น7ตัวนะครับ มันเดินมาแล้ว65งวดนะครับทั้งงวดวันที่1พฤศจิกาเดินต่อจะเป็นงวดที่66นะครับนี่คือเลขเด่นนะครับ0 1 2 3 4 5 6นะครับ ผมก็จะคัดลอกไปนะครับไปใส่ในโปรแกรมจับชุด นะครับ และทีนี้ไปดูสูตรที่2ที่สอนนะครับ และนี่คือหลักร้อยสูตรที่2นะครับเด่น7ตัวเดินมาแล้ว64งวดนะครับถ้างวดวันที่1พฤศจิกาเดินต่อจะเป็นงวดที่65และนี่คือเลขเด่นนะครับ780 3 4 5 6นะครับ ผมก็จะคัดลอก ไปจับชนให้นะครับ ต่อไป หลัก10บนนะครับ และนี่คือหลัก10บนสูตรที่1ที่สอนไปนะครับเดินมาแล้ว71งวดนะครับ ถ้างวดวันที่1พฤศจิกาเดินต่อจะเป็นงวดที่72นะครับดูขวามือนะครับคือเลขเด่น ขวามือนะครับเลขเด่น3 4 6 7 9 0 1นะครับ ผมก็จะไปต่อที่สูตรที่2นะครับ และนี่คือสูตรที่2นะครับหลัก10บนนะครับเดินมาแล้ว82งวดนะครับถ้างวดวันที่1พฤศจิกาเดินต่อจะเป็นงวดที่83ขวามือคือเลขเด่นนะครับเห็นนะครับ9 0 1 2 3 4 5โอ้เลขเรียงเลย ผมชอบมากนะครับเลขเรียงแบบนี้นะครับ ผมก็จะนำ2สูตรไปชนกันนะครับ เดี๋ยวค่อยดูตอนท้ายเนาะเดี๋ยวจะสรุปให้ดู3ตัวตรงนะครับ ต่อไปหลักหน่วยบนนะครับ มาต่อกับหลักหน่วยบนสูตรที่1นะครับ เดินมาแล้ว72งวดทั้งงวดวันที่1พฤศจิกาเดินต่อจะเป็นงวดที่73ดูขวามือนะครับเลขเด่น5 6 7 0 1 2 3นะครับผมก็จะนำไปชนกับ ต่อไป มาต่อกับหน่วยบนสูตรที่2สูตรนี้เดินมาแล้ว70งวดนะครับถ้างวดวันที่1พฤศจิกาเดินต่อจะเป็นงวดที่71นะครับ เลขเด่นอยู่ขวามือ0 1 3 4 5 7 9นะครับผมก็จะนำไปชนกับสูตรที่1นะครับ ต่อไปก็จะจับชนนะครับจับชนเสร็จก็จับชุดให้นะครับ3ตัวตรงนะครับไม่ต้องกลับเลยนะครับถ้าข้อมูลแม่นก็จะออกตามนี้นะครับไปดูกันเลยครับ มาต่อกับชุดสรุปนะครับก่อนจะดูชุดสรุป เรามาดูตัวร้อยสูตรที่ 1นะครับ0
หลักชนก่อนนะครับ
1 2 3 4 5 6นะครับ มันชน0 3 4 5 6นะครับมันชน0 3 4 5 6ผมก็จะตัดออกนะครับ เอาเฉพาะตัวชนนะครับ0 3 4 5 6มาหลัก10นะครับหลัก10 3 4มันชน3 4เลข6มีไหมไม่มี เลข7มีไหม เดี๋ยว มันชน3 4นะครับ เลข6ไม่ชนเลข7ไม่ชนเลข9ชนนะครับเลข9ชนเลข0ชน เลข1ชนนะครับ หลัก10ชน3 4 9 0 1นะครับ ผมจะใช้เฉพาะตัวชนนะครับ ทีนี้ มาหลักหน่วย5 5ชนนะครับ5ชน 6 6ไม่ชน7ชนนะครับ7ชน0 0ชนนะครับ1 1ชนนะครับแล้วก็3 3ชนนะครับ หลักหน่วยชน5 7 0 1 3นะครับผมก็จะตัดตัวเต็มออกนะครับ สรุปนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดให้เหลือน้อยกว่านี้นะครับ เรามาดูสรุปก่อนเนาะ และนี่คือสรุปโค้งสุดท้ายระหว่าง2สูตรชนกันนะครับปักหลักหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนะครับอย่างละ2สูตรนะครับ รัฐบาล1พฤศจิกา68นะครับ เลขชุดสีแดงอยู่ด้านล่างนะครับนี่นะครับค่อนข้างเยอะอยู่เดี๋ยวจะตัดให้เด้อเอาฟังดูก่อนนะครับอันนี้นะครับรวมทั้งหมด25ชุดก็ค่อนข้างเยอะนะครับเอาฟังดูก่อนเนาะฟังดูก่อนนะครับ ได้แก่000 001 003 005 007 010 011 013 015 017นะครับ ต่อด้วย030 031 033 035 037 040 041 043 045 047 090 091 093 095 097ใครดูไม่ทันฟังไม่ทันหรือแคปไม่ทันกดหยุดได้นะครับแตะที่ตรงหน้าจอนะครับ วิดีโอมันก็จะหยุดนะครับ ถ้าหากแตะซ้ำวิดีโอก็จะเดินต่อหรือจะดูแถบสีแดงด้านล่างนะครับมันถึงตรงไหนก็แตะตรงนั้นเดินหน้าถอยหลังได้นะครับ ต่อนะครับ300 301 303 305 307 310 311 313 315 317 330 331 333 335 337นะครับ ต่อด้วย340 341 343 345 347 390 391 393 395 397นะครับ มาต่อหลักร้อยที่เลข4นะครับ400 401 403 405 407 410 411 413 415 417ต่อด้วย430 431 433 435 437 440 441 443 445 447ต่อด้วย490 491 493 495 497 500 501 503 505 507นะครับ เกือบจบแล้ว ต่อด้วย510 511 513 515 517 530 531 533 535 537 540 541 543 545 547 590 591 593 595 597นะครับ ต่อด้วยเลข6นะครับ600 601 603 605 607 610 611 613 615 617 ต่อด้วย630 631 633 635 637 640 641 643 645 647ตามด้วย690 691 693 695 697นะครับ เดี๋ยวผมจะไปหาตัว เด่นไม่ปักหลักมาจับชนนะครับมาตัดนะครับ ผมก็จะใช้ เลขเด็ดของไทยรัฐนะครับ ผมจะใช้เลขเด็ดของไทยรัฐนะครับ ผมก็จะเข้าไปที่ Google นะครับ นี่นะครับ พิมพ์ค้นหาว่าเลขเด็ดไทยรัฐนะครับ มาที่หัวข้อแรกนะครับบทความและข่าวเลขเด็ดล่าสุดวันนี้นะครับคลิกเข้าไปนะครับ รอสักครู่เน็ตอืดนะนี่นะครับ มาแล้วนี่เห็นไหมครับ นี่ เลขเด็ดไทยรัฐนะครับ อีก3วัน อีก3วันหวยออกงวดนี้สลากไม่สัญจรอย่าลืมส่องเลขเด็ดงวดนี้1พฤศจิกายน68นะครับนี่นะครับ1พฤศจิกายน68เด่น2 7 8 3 9นะครับ ผมก็จะนำไปกรอกที่โปรแกรมจับชุดเพื่อจะให้มันตัดเหลือน้อยชุดนะครับเดี๋ยวผมแคปก่อน แคปรูปก่อน แคปรูปไว้ก่อน แคปเรียบร้อย ผมก็ออกไปเลยนะครับ ไปที่3ตัวตรงนะครับปึ้งผมก็จะมากรอกตรงช่อง10หน่วยนะครับ2 3 7 8 9นะครับ นี่ เดี๋ยวแคปรูปไว้ก่อน นี่นะครับ คือ3ตัวตรง นี่คือจุดตัดนะครับ นี่คือจุดตัด จาก125ชุดนะครับสรุปโค้งสุดท้ายชุดตัดนะครับรัฐบาลนะครับ1พฤศจิกายน68ดูด้านล่างเด้อ นี่นะครับ รวมทั้งหมด80ชุดนะครับ ตัดได้หลายชุดอยู่ ตัดได้45ชุดเนาะตัดทิ้ง45ชุด ชุดเต็มมัน125นะครับ125ชุดนี้มัน80ชุดนะครับ นี่นะครับ แคปเด้อ แคปหน้าจอนะครับ ดีกว่าจดเนาะค่อยมาจดทีหลังนะครับแคปหน้าจอ เดี๋ยวผมจะทำเล็กๆให้ ประมาณนี้นะครับจะได้เห็นทั้งหมดนะครับ ให้แคปหน้าจอ1ปี2ปี3ปีโอนานโพด1 2 3แคป เดี๋ยวผมจะไล่ให้ดู ไล่ให้ฟัง นี่นะครับ มันเหลืออยู่คัดได้นะครับ80 ชุด ชุดที่ 1 003 007 013 017 030 031 033 035 037 043ต่อด้วย 047 090 091 093 095 097ต่อด้วย 303 307 313 317 นะครับ 330 331 333 335 337 343 347 391 3 390 391 393ต่อด้วย 395 397 403 407 413 417 430 431 433 435ต่อด้วย 437 443 447 490 491 493 495 497 503 507 ต่อด้วย 513 517 530 531 533 535 537 543 547 590 591 593 595 597 603 607 613 617 630 631 633 635 637 643 647 690 691 693 695 697 นะครับ เอ๊ะไม่มีตัวที่ผมชอบเนาะผมชอบ620 620มันหายไปไหน มันเหลือ630นี่ เห็นไหมครับนี่ โอ้ไหน โอ้ขยายเกิน นี่มันเหลือ630และ620ผมหายไปไหนเนาะทีนี้ เดี๋ยวผมไปดูตัวชนก่อน ดูตัวชนแป๊บนึง โอ้หลัก10มันหายเลข2นะครับ หลัก10มันหายเลข2มันไม่ชนเลข2เนาะ เดี๋ยวผมแถมให้อีกชุดหนึ่งนะครับ กลับมาดูก่อน ผมแถมให้620นะครับ จากสูตรเด่นปักหลักตัวเดียวที่สอนไปแล้วนะครับ620ผมเน้นให้2ชุดนะครับ620 630เด้อ เดี๋ยวพิมพ์บอกก่อน เดี๋ยวพิมพ์บอกนะครับ เดี๋ยวพิมพ์บอก ชุดเน้นนะครับชุดเน้นที่ผมชอบนะครับ ผมชอบ นะครับชุดเน้นที่ผมชอบ รัฐบาลงวดนี้นะครับ1พฤศจิกายนนะครับ ทับ68นะครับนี่ตัวที่ผมชอบ620นะครับ กับ เดี๋ยวทำตัวใหญ่ให้นะครับ นี่ เดี๋ยวอาจจะมองไม่เห็นอีก นี่ตัวอย่างใหญ่ มองไม่เห็นนี่ไม่เดียวสั่นเลยเนี่ย ถ้าบอกว่ามองไม่เห็น ชุดเน้นนะครับชุดที่ผมชอบนะครับรัฐบาลงวดนี้นะครับ1พฤศจิกา68นี่ผมชอบ620กับ630 2ชุดนะครับ แคปไว้นะครับแคปไว้ นี่คือชุดเน้นชุดประหยัดตังค์นะครับ ใครชอบชุด125ชุดก็จัดไปโหลดนะครับ ใครชอบชุดตัด80ชุดก็จัดไปโหลดอันนี้คือ ชุดเน้นนะครับ หรือชุดที่ผมชอบนะครับ เดี๋ยวจะสลับให้ดู ชุด80ชุดนะครับ นี่นะครับ80ชุด นี่นะครับแคปไว้นะครับ80ชุด แคปไว้แล้วเนาะ ทีนี้ผมจะสลับไป ชุดที่ผมเน้นนะครับปึ้ง นี่นะครับ นี่คือชุดที่ผมเน้นนะครับ620กับ630นะครับชุดที่ผมเน้น ทีนี้ต่อไปคือหลัก10ล่างกับหลักหน่วยล่างนะครับ เดี๋ยวผมจะออกจากตรงนี้นะครับแคปไว้แล้วเนาะ แคปไว้แล้วเนาะ ออกไปเลยปึ้ง มาต่อกับหลัก10ล่างสูตรที่1ที่สอนนะครับเดินมาแล้ว62งวดนะครับถ้างวดวันที่1พฤศจิกาเดินต่อจะเป็นงวดที่63เลขเด่นอยู่ขวามือนะครับ7 8 9 0 1 2 4นะครับ ผมก็จะนำไปกรอกที่โปรแกรมจับชุดนะครับค่อยจับชนนะครับ ไปต่อกับสูตรที่2นะครับ เดี๋ยวให้ดู2ตัวบนก่อนเนาะลืมนะครับ สรุปโค้งสุดท้ายนะครับรัฐบาล2ตัวบนนะครับอันนี้ ตัดจาก80ชุดนะครับ ที่ตัด2ตัวนะครับ80ชุดคือ3ตัว2ตัวบน2ตัวตรงนะครับรวมทั้งหมด16ชุดนะครับแต่แก่03 07 13 17 30 31 33 35 37 43นะครับ47 90 91 93 95 97แถมไปอีก1ชุดนะครับก็คือ20เนาะตามที่ผมชอบนะครับผมชอบ20กับ30นะครับ ต่อไป10ล่างใบที่2เนาะสูตรที่2อันนี้คือ10ล่างสูตรที่2นะครับเดินมาแล้ว69งวดถ้าสูตรเดินต่อจะเป็นงวดที่71นะครับเลขเด่นอยู่ขวามือนะครับ2 4 6 7 8 9 1นะครับ จะนำไปชนกับสูตรที่1นะครับ ใส่ในโปรแกรมจับชุดก่อน ต่อไปหลักหน่วยล่างสูตรที่1นะครับ มาต่อกับหลักหน่วยล่างเดินมาแล้ว68งวดนะครับ ถ้างวดวันที่1พฤศจิกาเดินต่อจะเป็นงวดที่69ดูเลขเด่นขวามือนะครับ1 3 4 5 7 9 0นะครับ ผมก็จะนำไปกรอกที่โปรแกรมจับชุด เพื่อหาเลขชนและก็จับชุดให้นะครับ ไปต่อกับสูตรที่2นะครับ และนี่คือหลักหน่วยล่างสูตรที่2นะครับ เดินมาแล้ว64งวดถ้างวดวันที่1พฤศจิกาเดินต่อจะเป็นงวดที่65นะครับเลขเด่นอยู่ขวามือ9 0 1 2 4 5 8นะครับ ผมก็จะนำไปชนกับสูตรที่1ต่อไปนะครับ เป็นสรุป2ตัวล่างนะครับ จับให้แบบดิบๆแบบเต็มๆชุดใหญ่นะครับไปดูกันเลยครับ และนี่คือหลัก10ล่าง2สูตรนะครับมันชนอะไรบ้างนะครับ7 7มีนะครับ7ชนเลข7นะครับ8 9ชน8 9ด้วยนะครับ0 0ไม่ชน1 1ไม่ชน2ชน2นะครับ4 4ชนนะครับ สรุปแล้วหลัก10ล่างชน7 8 9 2 4นะครับผมก็จะลบ2สูตรข้างหน้าออกที่มันไม่ชน อาจจะเพาะตัวชนนะครับ หลักหน่วยนะครับ1 1มีนะครับ1ชนนะครับ3 3ไม่ชน4 4ชนนะครับ5ชนนะครับ5แล้วก็7 7ไม่มี9 9ชนนะครับ0ชนนะครับ หลักหน่วยล่างนะครับชน14590นะครับ ผมก็จะลบด้านหน้าออก ปึ้ง ต่อไปสรุป2ตัวล่างนะครับ โอ้นี่นะครับ เดี๋ยวผมแคปหน้าจอไว้ก่อน นี่นะครับสรุปโค้งสุดท้ายชน2สูตรนะครับ10ล่าง2สูตรหน่วยล่าง2สูตรเด่น7ตัวนะครับ เดินมาหลายงวดนะครับ60กว่างวด รัฐบาล1พฤศจิกา68นะครับ2ตัวล่างนะครับ ให้ดูเลขชุดสีแดงอยู่ด้านล่างนะครับ นี่นะครับ ชน2สูตรนะครับปักหลักตรงๆไม่ต้องกลับนะครับถ้าออกกลับแสดงว่าคนหมุนไม่แม่นนะครับรวมทั้งหมด25ชุดนะครับ ได้แก่20 21 24 25 29 40 41 45 44ก่อนเนาะ44แล้วก็45 49 70 71 74 75 79 80 81 84 85 89นะครับ แล้วก็90 91 94 95 99นะครับ ถ้าให้ผมเลือก81ตามที่ผมสอนไว้นะครับสูตรปักหลัก1ตัวเดินมา11งวดนะครับลองไปย้อนดูได้นะครับวิธีคิดนะครับ สูตรปักหลัก1ตัวเดิน11งวดนะครับ ไปดูคลิปนั้นนะครับ ผมจะสอนไว้นะครับ81ตรงๆเลย2ตัวล่างนะครับเพราะฉะนั้น3ตัวบนผมชอบ620กับ630ส่วน2ตัวล่างผมชอบ81นะครับ ลองพิจารณากันดูเนาะผิดถูกว่าไปตามสูตรนะครับสูตรก็สอนไปหมดแล้วนะครับ จากสูตรที่สอนทั้งหมดเลยนะครับที่นำมาจับชุดให้นะครับ บางคนบางท่านจับชุดเลขไม่เป็นปวดหัวนะครับเลขมันเยอะ ผมก็จับให้เลขก็ยังเยอะอยู่เหมือนเดิม ก็เน้นให้แล้วนะครับ3ตัวบน3ตัวตรงแล้วก็2ตัวบน2ตัวล่าง ก็ เน้นให้แล้วนะครับชุด2ชุด ก็ลองนำไปเสี่ยงดู ถ้าชอบก็ติดไม้ติดมือไว้นะครับ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับมั่งมีเงินทองขอให้ทุกคนถูกรางวัลนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ หากเพื่อนๆ FC ท่านใดชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ